พื้นที่ก็เกือบห้าสิบตารางวา บ้านที่ผมมานี่เขาเผาข้าวหลามขายนะครับวันนี้ดูเตาเผาข้าวหลาม โอ้นี่กำลังหนูกำลังรุ่นๆเลยมั้งครับเนี่ย ล้นคอกแล้วออกมาข้างนอกก็มี อ่าสวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ มีภารกิจพิเศษ จะขึ้นไปดูพื้นที่ปูกระเบื้องของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะไปดูว่าพื้นที่มันต้อง ประมาณกี่ตารางเมตร ใช้ปูนใช้ทรายประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมคำนวณพวกงานปูนอะไรก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามคำนวณไม่ให้มันเหลือของ เยอะนะครับ ก็อาจจะ ถ้าเหลือก็อาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆ แต่ลูกค้าบอกว่ากระเบื้องอ่ะซื้อมาแล้ว แค่ไปดูว่าต้องใช้ปูนเท่าไหร่ ทรายเท่าไหร่ เส้นทางก็จะขึ้นไปทางเขื่อนลำพะเพิงนะครับ ช่วงนี้ก็สันเขื่อนเปิดแล้วนะครับก็สามารถที่จะขึ้นผ่านไปทางสันเขื่อนได้ บรรยากาศเช้าๆวันนี้เหมือน มีเมฆ มีเมฆหนาทึบมาเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบนสันเขื่อนนะครับ อ่าเขื่อนน้ำที่เขื่อนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศยามเช้าบนเขื่อนลำพะเพิง อ่านี่ครับระดับน้ำที่ป่ากระโถน บ้านหลังนี้ครับที่จะมาทำการติดกระเบื้อง อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่บนเขานะครับ ซึ่งถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นน้ำตกซับยางที่ผมเคยมาถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นคนที่รู้จักกันครับ ยายก็จะเผาข้าวหลามขายนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนเผาข้าวหลามเดี๋ยวผมจะขึ้นมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งครับ บริเวณนี้ก็ ที่จะปูกระเบื้องนะ พื้นที่ก็เกือบห้าสิบตารางวา บ้านที่ผมมานี่เขาเผาข้าวหลามขายนะวันนี้ดูเตาเผาข้าวหลาม นี่เตานี้ใช้ฟืนก็ได้ใช้แก๊สก็ได้นะ ใช้ได้หลายชนิด อันนี้จะเป็นเตาตัวเก่าใช่ไหม สุกไว้ อะไรหล่น ค้อน อ๋อ ก็กระบอกข้าวหลามก็วางรอบๆ เดี๋ยววันไหนเผาข้าวหลามจะมาดู อ่านี่เจ้าของบ้านแกขายข้าวหลาม ตามตลาดนัด เดี๋ยววันนี้แวะมาดู ฟาร์มหนูพี่สมหมายครับ หลังจากที่มาถ่ายตอนนั้นครับก็ ยังไม่ได้มาดู โอ้นี่กำลังหนูกำลังรุ่นๆเลยมั้งครับเนี่ย เดี๋ยว ขึ้นมางวดหน้าเดี๋ยวว่าจะมา ทำเมนู เกี่ยวกับหนูนะ
นี่ให้ยานิเปีย
วันนี้เอาหญ้าเนเปียให้กินครับวันนี้ ก็ขึ้นมาเยี่ยมมาเยียนครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆจะขึ้นมา ถ่ายฟาร์มหนูอันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ที่นี่ไม่ค่อยออกเราจะไปอยู่ข้างใน
เป็น ทำเป็นแบบคอกใหญ่ไว้นะครับอันนี้ก็
นี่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 
คอกนึงก็จะมีหลายตัว แต่ว่าพวกเขาก็จะหลบ
ไม่ค่อย
อยู่ด้านในนะครับจะไม่ค่อยเห็น ไม่เหมือนกับอยู่ในวงท่อ ในวงท่อเปิดก็จะเจอตัวนี่อยู่กันเป็น อากาศเย็นครับตอนนี้หนูก็เกาะกลุ่มกัน ก็มาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ไม่ได้มีเวลาขึ้นมานานนะ ขายดีอยู่เหมือนเดิมไหมครับหนู
เพิ่งออก
อ๋อเพิ่งออก
ระยะนี้ จ้ะ ก่อนนี่มัน ก็ไม่ค่อยมีใครแบบไงล่ะ เขาก็ บางๆนานๆจะมาสั่งทีตอนนี้ก็ออกคะแนน
อ๋อ
ยังพวกไม่ออก พวกไม่ออก
อืม อันนี้ก็เป็นหนูรุ่นนะ
ลงไปข้างบนพวกลูก
อ๋อ
ลูกอันนี้แหละ ก็จะอยู่ข้างใน
อ๋ออันนี้เพิ่งออกลูกนะครับ อันนี้ลูกก็จะอยู่ข้างในนะครับ ก็จะได้ยินเสียงร้องอยู่ เสียงลูกหนูร้องครับ อ่าไม่รบกวนแล้วครับ
อันนี้ว่างแล้วนี่
อันนี้อันนี้พักบ่อ
เพราะว่าทำอย่างนี้มันมันทำความสะอาดยากก็เลยจะไม่ว่างบ่อนึงเปลี่ยนถ่ายมา
อ๋อเวลาเปลี่ยนถ่ายเอาไว้ทำความสะอาดนะครับเนี่ย
เวลาจะทำบ่อนี้ก็เอาตัวนี้เข้ามาไว้นี้แล้วก็ ทำบ่อนี้เราเอานั้นเข้ามาอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ที่ปล่อยว่างไว้เนี่ยคือ เหมือนเป็นการพักบ่อนะครับเวลาจะทำความสะอาดบ่อนี้ก็เจ้าหนู ชุดนี้ครับมาไว้ในบ่อนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด ตรงนี้เดี๋ยวข้าม เป็นหนูรุ่นๆครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะ เอา เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำเมนูนะ เมนู หนูอบโอ่ง วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุจินนะครับซึ่งเป็นแฟนของพี่สมหมายนะครับ ซึ่งให้โอกาส ผมเข้ามาชมฟาร์มหนูอีกครั้งนะครับวันนี้ ก็ผ่านมาทักทายนะครับ อันนี้เป็น เป็นอ่าเป็นคอกใหม่นะครับคอกที่ขยายใหม่ อันนี้จะทำเป็นคอกใหญ่ครับตัวนี้เป็นสองคอกนะ ข้างในก็จะมีหนูอยู่เยอะ ซึ่งพี่สมัยแกบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ย มันจะขยายได้ดีกว่า แล้วก็หนูจะไม่เครียดแล้วก็อยู่เป็นแบบกลุ่มใหญ่ ตอนนี้ก็ไปดูหน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับก็ได้แวะไปดูฟาร์มหนูนะ เดี๋ยวลงไปนี่อาจจะไปแวะ ดูแพะอีกสักนิดนึงครับ เป็นฟาร์มแพะของพี่สยาม วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน จอดรถด้านหน้า วันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นวันนี้ภาพจะสั่นๆหน่อยอ่ะมาดูแพะ อ่า พอดีแวะมาดูหน้างานจะมาปูกระเบื้องให้เขาก็เลยแวะมาดู บ้านแม่ค้าข้าวหลาม อ่าเขาจะปูกระเบื้อง ก็เลยมาดูหน้างานก็เลยมาแวะดู จะมาพามาแวะดูแพะ พี่สมเกียรติก็กำลังทำความสะอาดคอกแพะอยู่ ยามไปตัดกฐินเนี่ยวันนี้ ช่วงนี้ก็กฐินก็เริ่มหายากนะคนเลี้ยงแพะเยอะ <laughs> มาดูนี่ ร้องกันละงมเลย ขากลับครับแวะ มาถ่ายแพะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ช่วงนี้แพะพี่ยามแกขายดีครับแพะไม่พอขาย หล้นคอกแล้วออกมาข้างนอกก็มี อ๋อตัวนี้ท้องใกล้ออกแล้วมั้งเนี่ย น่าจะตัวเดียวไหมเนี่ยท้องน้อยๆเนี่ย แพ้กำลังท้องครับ ใกล้คลอดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแพะรุ่นแพะน้อย ตอนนี้ พากันมอดออกมาอยู่ข้างนอก กลายเป็นแพะนอกคอกไปแล้ว ตาเอ๋ โอ้ยคุ้นอ่ะคุ้นอ่า ยกหัวหน่อย ยกหัวหน่อย กินอะไรฮะ ฮะ อ่าคุ้นครับจับได้ ชวง ให้ยิ้มก่อนแล้วยิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว เอาไว้ สนใจซัดใบไม้อย่างเดียวเลย เอากลับแล้วเกียดแวะมาหาเฉย ตอนนี้ก็ กลับแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาดูหน้างานนะครับ เสร็จแล้วก็แวะ ไปหาฟาร์มหนูนะครับของพี่สมหมายซึ่งอยู่ใกล้กันกับที่ผมไปดูงานแล้วก็ ขาลงก็แวะ มาดูฟาร์มแพะของพี่สยามนะครับ ก็คลิปนี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ